ชิมก่อน น้องยังไม่มา นะคะ ตัวเราเป็นแบบนี้เราก็เป็นแบบนี้แหละสิไปอยากอายเฮ็ดหยัง แม่นบ่ค่ะ ไผบ่เอาไผบ่ฮักเราก็ช่างหัวมันแหล้ว เราเป็นจั่งซี้แหม สิให้เรารวยกว่านี้จั่งใด เราบ่ได้ไปเฮ็ดธุรกิจหยัง อืม เราพึ่งพาตัวเองได้ เราไม่ได้ไปหลอกลวงใคร ทำงานหาเงินเองได้ ภาคภูมิใจในตัวเองสิคะ ใครจะมาว่ามาดูถูกเราก็ช่างเขาสิคะ เราไม่ได้ขอเงินเขากิน เขาไม่ได้มาช่วยเรา เพราะฉะนั้นน่ะ ทำไปค่ะ อย่าไปแคร์มัน อะไรที่ความคิดลบๆก็ปล่อยมันไป อืม ก็มามัวแต่รอว่า อืม รวยแล้วสวยแล้วถึงจะทำ ต้องรอนั้นรอนี้ก่อน ท่าเฮ็ดหยัง เฮ็ดไปเลย คนที่เบิ่งเรา คนที่รักเรามันก็มีอยู่แล้วแหม บ่รักก็ช่างเขา สิให้เรารวยกว่านี้ เราไปเฮ็ดหยังล่ะจั่งสิรวยกว่านี้ เราก็เป็นลูกจ้าง เงินเดือน เดือนต่อเดือนซื่อซื่อ ทำมาหากินแบบนี้ สิรวยกว่านี้ก็สิไปเฮ็ดหยังล่ะ บ่ได้มีธุรกิจ บ่ได้ขายตรงหยังเนาะ อืม บ่ได้ คนรวยเขาก็ต้องเป็นนักธุรกิจ ขายของออนไลน์ตั่วเนาะ จั่งสิรวย อืม เป็นลูกจ้างมันไม่รวยหรอกค่ะ ถ้าอยากรวยก็ต้องมีธุรกิจของตัวเอง ขายของ อืม ขายของมันก็ไม่ใช่ว่าจะรวยทุกคน ใช่ไหมล่ะ อืม กินข้าวครับ เพราะฉะนั้น มันเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ตัวเองค่ะ แซ่บ ขาหมูนี่ซื้อจากโลตัส เขาทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เลาะออกจากกระดูกนะคะ เราก็ซื้อมาต้ม อร่อยนะคะ มันจะมีเนื้อขาหมูนะคะ อือหือ เด็ดมากทุกคน เด็ดมาก อือหือ แซ่บแล้วเนาะ บางคนอาจจะมีน้ำจิ้มนะคะ อันนี้เราไม่มี เรามีตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็ ซื้อหุ่งมาจากตลาด ลูกละยี่สิบ อืม กรอบมาก เดี๋ยวตอนเย็นค่อย ผัดแตง ผัดแตงใส่ เกี๊ยวปลา นะคะ อร่อยมาก ทุกคน ดีมาก อืม